เอ๊ะเด็กๆไปไหนเนี่ยเงียบกันหมดเลยไปซนที่ไหนอีกเนี่ย
เบื่อ
เบื่อ
<sighs> เบื่อ <sighs> ตั้งแต่โควิดเนี่ยยังไม่ได้ไปไหนเลยยังไม่ได้ใช้ชีวิตวัยรุ่นเลย ใช่อยู่ที่บ้านก็ทำอะไรไม่ได้อากาศก็ร้อน
โรงเรียนก็ไม่ได้ไปเพื่อนก็ไม่ได้เจออยู่บ้านมาสองปีแล้วน่ะไม่แต่โควิดจะหมดเนี่ยเบื่อ
เบื่อก็หาอะไรทำกันดิ หาอะไรทำกันดิจะได้ไม่เบื่อเชื่อน้อง
แล้วทำอะไรอ่ะคิดไม่ออกแล้วเนี่ยร้อนก็ร้อน
ใช่แดดก็แรงร้อนก็ร้อน
ร้อนเหรอ เฮ้ยพี่เขียวแล้ว
ทำอะไรอ่ะพี่ชิว
ทำอะไรอ่ะพี่ชิว
มีไอเดียเจ๋งๆก็บอกมาเลยพี่ชิว
เล่นน้ำกัน
เล่นน้ำที่ไหนอ่ะพี่ชิวบางแสนเหรอ
จะไปได้ยังไงเขาไม่ออกนอกบ้านอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติอะรู้จักปะ
ก็มันต้องไปไงเล่นที่บ้านนั่นแหละ
เล่นที่ไหนอ่ะท้องนาหลังบ้านเหรอ
หรือว่าบ่อหลังบ้าน
ไม่อ่ะไม่ใช่ทั้งคู่พี่อ่ะมีสระส่วนตัว
สระส่วนตัวอะไรของพี่ชิว
เพอและพี่ชิวมีสระส่วนตัวที่ไหน
เออน่าพี่มีแล้วกันมาตามมาเถอะ
สระอะไรของพี่ชิว
มาน้องมาให้ดิ
สระอะไร พี่ชิวพี่ชิวจะพาไปไหนเนี่ย
พี่จะพาไปเอาสระไง
สระอะไรอ่ะพี่ชิว
เออนะ
ใช่
สระจากุชี่น่ะ
นี่อะไรของพี่ชิว
เออไม่มั่วไม่มั่วไม่ต้องพูดหรอกตามมาเร็ว เออตามมาตามมา
ไหนสระพี่ชิวไหนอะพี่ชิวกี่โมงเปล่า
เออใกล้ถึงแล้ว มามาขึ้นมาขึ้นมา นี่ไงเสาพี่
เออไม่ได้เล่นนานแล้วอ่ะลืมไปเลยนะเนี่ย
เออหนูก็ลืมเหมือนกันว่ามันยังมีถังนี้อยู่อ่ะ
น้องเคยเล่นไหมเนี่ย
เคยดีแต่ตอนนั้นน้องเด็กอยู่เลย
ใช่ใช่
เออไปช่วยยกดีกว่า
มามา
ชีต้าเอาไว้ตรงนู้นเลยมันไม่ค่อยร้อน
โอเคโอเคโอเค
เออ ไป
เอาให้วางเลย
วางวางวาง
เออโอเค
เริ่มมา พร้อมยังทุกคน
น้องอ่ะพร้อมตั้งแต่ที่พี่ชิวพูดแล้ว
พร้อมแล้ว
ไปไปเอาน้ำกัน
เอามามามา
ชีต้าเปิดน้ำเลย
ชุ่มฉ่ำแหละงานนี้สระว่ายน้ำส่วนตัว
นี่แหละน้องจากุชี่ส่วนตัว
พี่ชิวสองชั่วโมงแล้วนะจะได้เล่นไหมเนี่ยวันเนี้ย
ใช่สิน้ำมันเต็มเลยไปหาโจซะละ
วันนี้จะได้เล่นกันไหมเนี่ย
จะได้นอนแช่ไหมเนี่ยน้ำไหลช้าสักขนาดนี้
เฮ้ยแม่มา
เฮ้ยเข้าไปดู
เอ๊ะเด็กๆไปไหนเนี่ยเงียบกันหมดเลยไปโซนที่ไหนอีกเนี่ย แล้วก็อยู่ครบนี่นาแล้วไปไหนกันหมดเนี่ยเฮ้ย ทำอะไรกันนะ
ก็มันร้อนนะแม่
เบื่อด้วยแม่ ไม่มีอะไรทำด้วย
<laughs> เล่นน้ำแก้เซ็งนะแม่ อยู่แต่บ้านน่ะเครียดจะตายเลยนะแม่
ใช่แม่ ช่วงเนี้ยไปไหนไม่ได้เลย
ดี ดูสิ เปียกไปหมดเลย แล้วเนี่ยนะ ถ้าเดือนเนี่ยค่าน้ำขึ้นนะ พวกเราอ่ะจะโดนตัดค่าขนม
เล่นด้วยกันนะคะแม่
มาเร็วดิแม่มาเล่นด้วยกัน
ใช่
แมวอะเดี๋ยวแม่จะไปทำกับข้าวแล้ว และนี่นะ เล่นกันแล้วนะ เทน้ำทิ้งแล้วเก็บกันให้เรียบร้อยด้วยนะ
ได้เลยแม่
ครับแม่
ไปพี่โต
ไป
ไว้มาแข่งกับน้องกันนะ
เอาดิปะ
มา
หนึ่งสองสาม
ใครตดเนี่ย
ใครตดเนี่ยโคตรเหม็นเลย
ใครตดเนี่ย
น้องเองขอโทษทีมันลั่น
โห
กินไม่ไหวเลยอะน้อง
พวกพี่ก็มาแข่งอยู่เลย
เออ นี่แน่นี่แน่
เหม็นเหม็นเหม็น